CZI หนึ่งร้อยสิบ คันนี้นะครับ เรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ สตาร์ทติด แต่มีเสียงดังมาก น่าจะเป็นเสียงจากโซ่ราวลิ้นนะครับ แล้วก็ตัวกลไกกดโซ่ มีอาการเพิ่มเติมก็คือ บิดไม่ไปนะครับ บิดแล้วก็ดับ เข้าเกียร์แล้วก็บิดไปแล้วก็ดับนะครับ แต่แล้วก็เดินเบาไม่ได้ด้วย แล้วก็มีเสียงดังนะครับ แต่ไม่มีควันนะครับ วิธีแก้ไขก็ถอดพักเท้านะครับ สี่ตัว แล้วก็ถอดเลื่อนพอให้เลื่อนมาอย่างนี้ได้ แล้วก็ถอดคันเกียร์ออกนะครับ มีน็อตยึดอยู่ตัวหนึ่ง แล้วก็จะถอดฝาครอบจานไฟเป็นเบอร์แปดล้อมรอบนะครับ ถอดปลั๊กสองเส้นนี้แล้วก็ปลั๊กสีขาวนี่นะครับ จะได้ยกออกมาได้นะครับ ถอดฝาครอบวาล์วมีน็อตเบอร์สิบยึดสองตัวเพื่อที่จะขันน็อตเฟืองแคมที่อยู่ด้านในได้นะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนโซ่แล้วก็ชุดกลไกกดโซ่ ปล่อยไว้นานเสื้อสูบตรงนี้สามารถทะลุได้เลยนะครับ เพราะว่าโซ่ราวลิ้นจะคล้องมาบริเวณนี้ พอเครื่องยนต์ทำงานมันก็จะเด้งขึ้นเด้งลงนะครับ เพราะว่ามันโซ่ยานแล้วก็ตัวดันโซ่อาจจะไม่ได้ดันแล้วอะไรเงี้ย ตัวกิ้งโซ่อาจจะสึกหรอแล้ว มีกิ้งโซ่วงกลมเป็นพลาสติกยางครับ อยู่ตรงนี้อันหนึ่ง ถ้าไม่ทะลุด้านบนก็ทะลุด้านล่างนะครับ เสียงขนาดนี้ เดี๋ยวถอดออกมาแล้วก็มาดูกันนะครับว่าเป็นยังไง คลิปนี้ก็มาเล่าอาการเบื้องต้นก่อนนะครับ ไม่เกิน ห้า นาที น่าจะได้ความรู้อะไรไปบ้างนะครับสำหรับมือใหม่ อืม คันนี้เครื่องเหมือนเวฟร้อยสิบไอเลยนะครับ CZI ทรงคล้ายๆ เอ็กซ์ วัน ของ Yamaha นะครับ เปิดออกมาแล้วนะครับ เรามาดูโซ่กันนะครับ ไม่เคยเห็นหย่อนขนาดนี้มาก่อนนะครับ ทำให้โซ่มันจะฟาด มันกระเด้งอยู่อย่างเงี้ย เวลาเครื่องยนต์ทำงานแล้วก็มาฟาดกับเสื้อสูบตรงนี้ แล้วก็ตัวดันโซ่ตรงนี้ก็จะมาดันกับตัวนี้นะครับ เกิดเสียงเหมือนกัน ปกติตัวนี้จะไม่ถึงแทงเครื่องนะครับ อันนี้มันกดมาเยอะมากก็ยังไม่ตึงมันก็เลย จนชนกับตัวนี้นะครับ ยางกิ้งสภาพดีนะครับ ยางอุดต้องแกะออกมาดู เฟืองนี้สภาพดีนะครับ